นาฬิกาที่ซ่อนผู้หญิงที่สำคัญในวงการนาฬิกาเอาไว้ Boldr Venture Un-Dark รุ่นล่าสุด กับนาฬิกาที่เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวงการอุตสาหกรรมนาฬิกา ผลิตแบบ limited 99 เรือนเท่านั้น จะสวยแค่ไหนไปดูกันเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ Boldr จากประเทศสิงคโปร์นะครับผมก็จะเป็นตัวรุ่นพิเศษที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะครับมาดูก่อนครับสำหรับ Boldr รุ่นนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Boldr Un-Dark นะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ 2 ของรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวจะย้อนกลับไปนิดนึงนะ เพราะว่าตัว Undark เนี่ยก่อนหน้านี้เคยทำออกมา 1 รอบแล้วนะครับผมก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำออกมาเมื่อปีประมาณสัก 2021 นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้คำว่า Undark ที่มีวงเล็บว่า Updated Dial นะครับผมก็คือมีการอัปเดตเรื่องของหน้าปัดนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่น Limited 99 เรือนด้วยนะเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจก่อนนะครับแพ็กเกจนะของ Boldr ก็จะเป็นกล่องนอกเป็นกล่องกระดาษผมไม่ได้หยิบมา แล้วก็ด้านในจะเป็น pouch แบบนี้นะครับก็อย่างที่คุ้นเคยกันดีครับหลังๆมาผมแบรนด์ Boldr เนี่ยจะเป็น pouch แบบนี้นะก็ใช้ในการพกนาฬิกาได้นะครับมีการกระแทกให้นะก็จะอยู่ในรูปแบบของตัวกระเป๋าพกพาได้นะครับผมของตัวแบรนด์ Boldr ก็ทำออกมาดีนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับในการพกนาฬิกาไปต่างจังหวัดหรือว่าไปสถานที่ต่างๆนะครับผมนี่มีห่วงให้ด้วยนะก็จะได้แบบนี้มาในทุกๆเรือนนะครับBoldr Un-Dark นะครับผมก็คือเคยทำมาแล้ว1ครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อปีประมาณสัก 2021 แล้วก็อันนี้เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับล่าสุดเลยที่เพิ่งออกมาได้เมื่อสัก1เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็จะเป็น Undark ในส่วนของตัวรุ่น Update Dial นะครับก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยเท้าความก่อนนะครับผมว่าตัวแบรนด์นะครับเขาทำออกมาเพื่ออุทิศให้กับ Radium Girl นะครับผมก็คือถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่มีการผลิตนาฬิกาช่วงสงครามโลกนะครับผมก็จะมีการใช้สารเรืองแสงนะครับผมที่จะใช้ในตัวนาฬิกาเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยมนุษย์เราไม่รู้นะครับว่าสารเรเดียมที่ใช้ในตัวพรายน้ำที่มันเรืองแสงเนี่ยมันเป็นกัมมันตรังสีนะครับก็ให้ผู้หญิงนะครับผมเป็นคน paint พวกตัว marker ต่างๆนะครับผมที่อยู่บนหน้าปัดนาฬิกาเพื่อให้นาฬิกามันเรืองแสงได้โดยที่ไม่รู้เลยนะครับผมว่าสารเหล่านั้นมีอันตรายนะครับผมเขาก็เรียกกันว่า Radium Girl ก็คือผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นงานของผู้หญิงนะครับผมก็คือในการ paint พวกนี้มันจะมีความละเอียดสูงก็เขาก็จะให้ผู้หญิงเป็นคนทำนะโดยที่ไม่รู้เลยก็ทำให้คนที่ paint นะครับที่ทำอาชีพนี้เนี่ยแทบจะทุกคนเลยนะครับผมมีอาการป่วยนะครับผมแล้วก็เสียชีวิตลงไปด้วยสาเหตุก็คือผลกระทบของกัมมันตรังสีที่อยู่ในตัวสารที่ใช้ในการแต้มพรายน้ำนั่นเองก็เป็นการหลังจากนั้นก็มีการปฏิรูปวงการอุตสาหกรรมนะครับผมสิทธิแรงงานต่างๆนานาก็เริ่มมาจาก เหตุการณ์นี้นะครับที่เขาเรียกว่าRadium Girl นะครับผมนี่ครับ ก็ถ้าสังเกตหน้าปัดตรงนี้เนี่ยก็เท้าความกลับไปถึงสมัยนั้นนะเขาเอารูปจากสมัยก่อนนะครับผมมาซ่อนไว้บนนาฬิกานะครับเราจะเห็นเป็นรูปผู้หญิงหนึ่งคนนะครับผมที่ใช้มือกำลัง paint ในส่วนของตัวหน้าปัดอยู่นะครับผมนี่ครับซ่อนเอาไว้อยู่บนหน้าปัดนะ มี detail นะครับผมสวยงามเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำเพราะว่ามันมี detail มี story ของตัวรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็เป็นรุ่น limited ด้วยนี่ครับ มาดูก่อนเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีวิธีการดูที่ชัดกว่านี้นะครับผมตัวนี้เขาซ่อนเอาไว้ มาบอกก่อนว่าตัวนี้ Boldr Un-Dark นะครับอยู่ในเคสทรง Venture ของทางแบรนด์ Boldr นะครับผมก็จะเป็นเคสไซส์ 38 มิลลิเมตรนี่นะไซส์เป็นไซส์ที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ได้ความเบาอีกส่วนหนึ่งด้วย เพราะว่าเคส Venture เนี่ยที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับสีเทาตุ่นๆแบบนี้ก็คือวัสดุไทเทเนียมนั่นเองนะครับก็จะให้ความเบาความแข็งแรงค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวของผิวนะครับผมจะเป็นขัดด้านพิเศษนะมันก็จะกันรอยนิ้วมือได้นะครับจะไม่มีส่วนของการขัดเงาเลยนี่นะครับนี่ครับเวลาจับไปแล้วเนี่ย มันแทบจะกันรอยนิ้วมือได้ทั้งหมดเลยนะนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งเคสที่เรียบง่ายนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่ได้สบายใส่ติดข้อได้เม็ดมะยมตัวนี้จะอยู่ที่ตำแหน่ง3นาฬิกานะครับก็จะมีโลโก้ของตัวของส่วนแบรนด์ Boldr มาด้วยนะนี่ครับ สำหรับตัว Undark นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องจากทาง Miyota นะครับผมเป็น automatic นะที่เราเห็นอยู่นี่เข็มวินาทีเริ่มเดินนะครับผมก็อยู่ในรหัสถ้าผมจำรหัสไม่ผิดนะ8217นะครับผมเป็นรหัส Miyota รหัส 8000 ซึ่งสามารถที่จะ hack เข็มวินาทีได้นะครับผมก็เป็นเครื่องที่อัปเดตใหม่แล้วถ้า 8,000 เมื่อก่อนเนี้ยจะ hack เข็มวินาที hack เข็มวินาทีคืออะไรคือเวลาเราตั้งเวลาครับผมดึงออกมานอกสุดนะครับเข็มวินาทีจะหยุดเดินนะเพื่อให้เราตั้งเวลาได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งก็คือตรงวงตรง9นาฬิกาที่เราเห็นตรงนี้นะครับจะเป็นวงบอกเวลาแบบ24ชั่วโมงด้วยก็จะเป็นกิมมิคนะที่เอาไว้ บนตัวนาฬิกาให้มันดูมีลูกเล่นอะไรมากขึ้นนะครับผมมากกว่า3เข็มทั่วไปนี่ครับเวลาตั้งเวลาจะเห็นว่าเข็มตรง9นาฬิกาเนี่ยมันจะคล้อยตามไปด้วยนะครับผมก็คอยบอกเวลาแบบ24ชั่วโมงว่าสมมติ7โมงเนี่ยอันนี้เป็น7โมงเช้าหรือ7หรือว่าเป็น1ทุ่มนะเราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้อันนี้ก็อยู่ก่อนถึง12นาฬิกานะก็จะเป็น7โมงเช้านะครับนี่ครับ เป็นหนึ่งกิมมิคนะครับที่ทำออกมาให้นาฬิกามันดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะนี่ครับ ทีนี้นะครับตัวพรายน้ำของรุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่เรเดียมนะครับผมหลายๆคนเดี๋ยวนึกว่าเป็นชื่อรุ่นที่ทำให้กับตัว Radium Girl เดี๋ยวเราจะเป็นเรเดียมไม่ใช่นะครับจะเป็น Super-LumiNova จากทางญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับผมเวลาเข้าที่มืดเนี่ยก็จะสว่างสวยเป็นสีเขียวประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูพรายน้ำครับนี่ครับพรายน้ำที่บอกว่าครับว่าตัวรูป Radium Girl ที่เป็นสีเทาๆเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆในที่มืดนะครับมันจะเรืองแสงออกมาสวยงามนะครับผมเป็นรูป Radium Girl ที่เห็นได้ชัดมากกว่าตัวที่เวลาเรามองตาเปล่าบนแสงธรรมดานะครับผมผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะค่อนข้างสวยงามนะครับผมนี่เป็นลูกเล่นของนาฬิกาเรือนนี้นะครับจะซ่อนตัว Radium Girl เอาไว้บนหน้าปัดนะ โอเคครับผมแล้วก็ตัวส่วนของพรายน้ำครับที่ใส่มาจะเป็นพรายน้ำโทนสีประมาณครีมๆนะให้มันดูเป็นสีแบบโอเรเดียมนะครับก็จะเป็นเรเดียมเวลาเก่าๆเนี่ยสีมันจะออกแนวสีครีมๆนะเขาก็ทำแบบให้มันคล้ายกันเข้ามานะครับผมนี่ เซตเข็มนะครับก็จะเป็นเซตเข็มที่เป็นคล้ายๆหุ่นสอนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีเงินนะ ก็สวยงามเข้ากับตัวเรือนนะครับเรียบๆนะผมจะลองทาบให้ดูครับไซส์38 มิลข้อมือผมประมาณสัก 6.7 นิ้ว ใส่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็คนข้อมือเล็กเนี่ยใส่ได้สบายๆเลยนี่ครับ สวยงามนะครับผมใครที่ชอบนาฬิกาอันนี้เนี่ยด้วยตัวลาย Radium Girl หลายๆคนอาจจะกลัวว่าลายมันจะเยอะไปหรือเปล่านะครับผมเวลาที่เราใส่อยู่บนข้อมือแต่จริงแล้วก็ไม่นะครับผมเนี่ยลายตัว Radium Girl เนี่ยเห็นแค่ลางๆเท่านั้นเองนะครับก็เป็นแบบการซ่อนตัวลายเอาที่อยู่บนหน้าปัดเอาไว้ค่อนข้างที่ทำได้ดีนะครับผมนี่ครับ น้ำหนักเบามากนะครับผมเบาตัว Venture เนี่ยใส่ติดข้อมือได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยก็จะติดตัวโมเดลเนี้ยไปประจำเพราะว่ามันติดข้อมือได้ดีนะ แล้วก็งานตัวเรือนทำออกมาได้ดีนะครับสีไทเทเนียมนะครับเป็นด้านทั้งหมดเลยนี่ครับ กระจกได้เป็นกระจก sapphire นะครับนี่ครับ กระจกก็เป็นกระจก sapphire เรียบนะครับก็สามารถที่จะกันรอยได้ตัวสายจะได้มาเป็นสายนาโต้ห่วงที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับเป็นไทเทเนียมเหมือนกับตัวเรือนนะแล้วก็มีส่วนของโลโก้ ของตัว แบรนด์อยู่ที่ห่วงด้วยนะครับไม่ใช่เป็นห่วงที่ซื้อจากข้างนอกมาแล้วก็เอามาใส่ตัวนาฬิกาเฉยๆนะ ทีนี้มาดูที่ฝาหลังนะครับฝาหลังรุ่นนี้ก็จะเป็นฝาหลังทึบนะแล้วก็ทำรายละเอียดมาได้ดีครับเป็นฝาหลังเฉพาะรุ่นเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ ต้องมองมุมนี้นะใครเห็นเป็นอะไรนะครับลองดูนะครับ ก็ส่วนฝาหลังเนี่ยไปเป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะแล้วก็จะเป็นรูปเก้าอี้กับโต๊ะทำงานของ Radium Girl นะครับถ้าเราเห็นอยู่นี้นะครับ เขาก็จะเอารูปจากรูปจริงเนี่ยไปทำมาเป็นดีไซน์งาน art นิดนึงนะให้มันมีลายเส้นสวยงามนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นว่าเป็นรูปโต๊ะทำงานของ Radium Girl ที่ไม่มี Radium Girl นั่งอยู่นะครับผมก็ Radium Girl จะไปปรากฏอยู่ที่ด้านหน้าแทนนะตัวเรือนฝาหลังเนี่ยเป็นฝาหลังเกลียวนะครับผมแล้วก็กันน้ำได้ถึง200 เมตรนะแล้วก็รุ่นนี้ Limited 99 เรือนครับเขาก็จะเขียนเอาไว้ด้วยว่าอันนี้เป็นเรือน1 ใน 99 เรือนนะครับผมจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้นะ นี่ครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะครับเพราะว่ามันมีความสวยงามแล้วก็ body เนี่ยมันใส่ง่ายมากๆนะแล้วก็ใครที่เบื่อ ตัวสายนี่นะครับสายนาโต้นะเปลี่ยนได้นะครับผมหาสายหนังก็ได้หรือว่าสายไทเทเนียมตรงรุ่นเลยนะของทางแบรนด์ Boldr นะครับผมก็จะมีขายจำหน่ายแยกอีกเส้นหนึ่งปกติก็ประมาณสัก 5,400 บาทถ้าไปดูหน้าเว็บของทาง Boldr นะของที่ร้านเนี่ยขายอยู่น่าก็จะอยู่ประมาณสัก 3,000 ปลายๆถ้าซื้อพร้อมตัวนาฬิกานะครับเราให้เป็นราคาพิเศษที่ถูกกว่าหน้าเว็บไซต์เขาถึงประมาณถูกกว่าประมาณสัก 2,000 กว่าบาทเลยนะต่อเส้นนะครับผมก็จะเป็นไทเทเนียมทั้งเส้นเลยผมไม่ได้หยิบมาตรงนี้นะครับแต่ว่าจะเข้ากับตัวเรือนได้ค่อนข้างที่จะพอดีเป๊ะเลยนะครับผมเป็นไทเทเนียมทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถที่จะปรับละเอียดต่างๆนานาได้นะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงครับ ทิ้งท้ายไปอาจจะต้องเป็นตัวพรายน้ำนะ เพราะว่าพรายน้ำมาสวยจริงนะครับ เป็นลาย Radium Girl ที่ค่อนข้างที่จะ แตกต่างกับรุ่นแรกนะ รุ่นแรกมันจะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับผม ถ้าใครสังเกตดีๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นลายอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับผมที่อยู่บนหน้าปัดนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Boldr ตัว Un-Dark ตัวอัปเดตใหม่ปี 2024 นี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมเลยนะครับผมใส่ง่ายแล้วก็สีสัน ทำออกมามี story ค่อนข้างที่จะน่าสะสมครับ ฝากไว้ด้วยครับ